เลขธูปนี่มือนี่มาแล้วสิยกมือให้สิบ่เว้า
หนึ่งเก้า
มาบอกไว้ว่ามา
สวัสดีค่ะมาพบกับช่องรัชนีชาแนลแล้วก็รัชนีมาแชร์นะคะอาจารย์น็อตมาแล้วจ้าที่แรกคิดว่าจะไม่มา
อย่าเอาเอากระเป๋า มาบ่บ่ดีมาก เออบ่บ่บ่
วันนี้คนก็เยอะนะคะ วันนี้คนเยอะอยู่
ผมเข้าเพจก่อนครับ
คืออยากมา
รู้เรียนได้อยู่บ่เนี่ย อีกรอบนะครับเด้อสวัสดีครับ
อาจารย์นตี้กำลัง
เมื่อกี้กับหลายคนไปพ้อกันอยู่วัดเนาะ
นั่ง คุยกับ
ไปพ้อกันอยู่วัด
ลูก
คนกับหลายๆเมื่อกี้ว่าสิไปลงท่านบ่ได้ลงท่านเลยได้ทายสรุปนะครับแต่ที่จริงมื้อนี้สิบ่ได้เข้าสำนักดอก ก็คือว่าเรื่อง เอฟ ซี จังหวัดเลยเพิ่นก็โทรนำ
ไม่อุ้มเหรอลูกไม่อุ้มเหรอลูกไม่อุ้มไม่ไหว
ครับก็สิไป งานแต่งบ่ได้แวะเลยเลยให้แฟนไปแทนแล้วก็เจ้าของก็สิไปงานบวชต่อครับอ่าแต่ว่าไปลงเมื่อกี้ลงท่านมาสิได้ไป ว่าจะไปจับลงทันไม่ได้เลย ได้ถ่ายรูปอย่างเดียว ครับปัจที่นี่อ่าเลขนะครับหนึ่งท่านว่าเลขกับมีเขามีหลุดเนาะครับเนาะ
แม่แม่สุข ดูนะคะ นี่คือที่ตำหนักของ
จะ ให้เป็นแค่แนวทางชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะครับ
ปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้
ใช้สติวิจารณญาณ
กำลังถ่ายทอดสดให้ดูในตัวอาจารย์
นะครับเนาะ กะคือเป็นคนถามมาถามมึงรู้มึงก็ว่าซื้อเองนะครับเขาต้องตอบว่าเขากับบ่หูว่าเลขสิออกหยังอันหูปะนั่นนี่โอ้ยขี่เครื่องบินมาสำนักคุณแล้วครับ ก็เลขกับเขามากก้อนหนานี่ที่มันเป็นกระแสกับแปดงวดติดเนาะที่มันดังๆนะครับ หลายคนก็อาจจะเห็นเห็นบ้างไม่เห็นบ้างอาจจะถือน้ำบ้างหรือบางคนอาจจะไม่เห็นงวดที่มันหลุดเลยก็คืองวดที่เก้างวดที่ว่าศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์อ่างวดนั่นก็หลุดนะครับ
ยังไม่เสร็จลูกยังไม่
คนด่าเท่าทุกมือนี่นะ เขามาแปดงวดนี่ตอนเขาคนก็ย่องอยู่หลุดปั๊บเป็นหมาเลยเช่นงวดเมื่อกี้งวดเมื่อกี้กับเขารูดศูนย์กลับไปกลับหัวถูกเขาเนาะงวดนี้หนึ่งธันวาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้า
สวัสดีค่ะแม่
อ่ามักเก้าหยังเอาได้เมดมักเก้าหยังก็จับมาใส่ได้เมดส่วนตัวอาจารย์นี่อาจารย์มักเก้าสาม เก้าแปด
สามเด้อค่ะเก้าสามเก้าแปด
สามแปด แล้วก็เก้าหนึ่งเลขผมจะมีอยู่สี่คู่นะครับบ่หลายเก้าสามเก้าแปดสามแปดแล้วก็เก้าหนึ่ง
หา
สามตัวจะมีเก้าสามแปดกับหนึ่งเก้าสามผู้ใดบ่ทันกะไปท้ายมองลอตเตอรี่ได้ครับเขามีทุกเจ้าเลยอ่าถ้าตัวที่มักที่สุดนี่คือเก้าสามกับเก้าหนึ่ง เขาร่วมกันเลยหนึ่งเก้าสามนะ ผมจะเป็นตัวที่ผมมักที่สุดผู้ละคนมามักเก้าหามักหยังได้บ่ได้เหมือนได้ครับว่าจะติดเก้าเพราะเลขอ่าเลขรูดเลขวิ่งเรานี่สถิติเราดีเช่นสิบงวดเราหลุดแค่งวดเดียวก็คือหนึ่งพฤศจิกายนเป็นงวดที่ว่าศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์งวดนี้บ่กล้าว่าล้านเนื้อหาแสนพอเด้อ เฮ็ดแล้วไปเปิด
อาจารย์พอ
ติ๊กต็อก เห็นงวดนั่นศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์มาแน่นอนแม่ว่ะจังบ่มาบัดที่นี่โอ้อยากอายคนมาสั่นนะ
ไม่อายไม่อาย
มันดังหลายงวดที่ว่าศูนย์แปดศูนย์ยังครับมันดังโพดแต่ก่อนหน้านั้นที่ดังก็คือว่ามันเข้ามาแปดงวดงวดที่ดังที่สุดก็คงจะเป็นศูนย์สองกับสี่หกที่ทุ่มผมพากันเต้นแรงเต้นกายอยู่หั่น สี่หกนี่ที่เราพูดนี่หลายล้าน แม่เราเก้าสิบห้าปีก็ถือล้านสามบ่แม่นว่าพี่วะครับล้านสามเราเอาเงินมาใส่มือให้หามือเนื้อเอาแม่คือให้หลายเด้แม่ถึงล้านสามอ่างวดนั้นผู้เฒ่าถือเลข ครับและการงวดสี่หกมันมีคนถือรางวัลที่หนึ่งอยู่สารคาม
ลูก
มันก็ได้ดังครับครับ
ขา
พองวดที่เก้าวันนี้ก็เป็นหนึ่งพฤศจิกายนผมกับศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์ผมก็วางอยู่แล้วบัดนี้
ที่เดินเสียง
แม่เลขออกก็มีจัดว่ะ ยายหนึ่งกับพ่อใหญ่หนึ่งมาเมียนเลขศูนย์พ่อมึงบ่ ถือเต็มเต็มครับถือด้านะครับก็คือว่าแหละเลขก็มีเขามีรุดแหละจะให้ถือตลอดจะเป็นไปว่าได้แต่ขนาดมันรุดแล้ว ยังไม่เลิกอั้นอยู่มั้งหนึ่งเก้าสามนี่ตัวตรงนี่หาแทบว่าได้เลยลอตเตอรี่ครับ ถ้างวดนี้ก็เลขทูบนี่มือนี่มาแล้วสิยกมือให้สิบ่เบ้า เพราะว่า เพราะว่าทูบงวดก่อนเนี่ยผมก็ยกมือให้อย่างสี่เนาะ
ในทุบออกนี่
แล้วก็เอ้ย สามหกศูนย์เนาะแล้วผมก็เลยไปบอกว่า
เอาแสดงว่าคลิปนั่นเด้
เนี่ย จะเป็นนี่เด้อ อ่าอาจจะเป็นเก้าศูนย์แล้วถ้าบุญวาสนาผมจะว่าเขียนให้
ก็คลิปนั่นเด้แกดิฉันบอกแก
วันนี้ก็จะยกมือให้คือเก่าเลขทูบอ่ะทองเด้อทองเด้อ
เออเห็นอยู่แวบๆสวัสดีนะ สวัสดีค่ะ หนึ่ง
เอาหนึ่ง
ฮะ
เลขทูบมันตรงกันเนี่ย
คืออะไร อ๋อเอา
เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาใหม่
อ่า ส่วนตัวสุดท้ายนี่ใครที่กลับหัวบ่กลับหัวนี่แล้วแต่นะครับเด้อถ้าอาจารย์ไม่อยากให้กลับดอกอยากให้มาตรง
อะไรนะ เลขธูปแล้วเลขธูปอาจารย์บอกไปแล้วเนาะ
เอาไหมครับอาจารย์อีกทีครับ
เอาใหม่บ่เอาใหม่บ่
เอาเออเมื่อกี้จำไม่ทัน ห้า
ห้า
หนึ่ง
หนึ่ง
เก้าโอ้ของแท้นะครับเด้อรัฐบาลไทยนะครับเด้อ
เก้าโอ้
เลข
โอเค
บังเอิญเลขเลขทูบนี่มาตรงกันกับเลขชุดนี้ของผม
ปล่อยแล้วนะคะเลขธูปงวดที่หนึ่งธันวาสองห้าหกหก
งูอยู่ตัวตัวใดมันตรงกันผมฝันเห็นมูซื้อกุ้งว่ามูนี่เป็นมูตอนประถม ผมเคยเอิ่นมันบักกุ้งเน่านะมันแปลว่าอย่างละกุ้งเน่าเก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
<laughs> โอ้โห
ผมก็เลยตื่นเช้าขึ้นมาบอกให้แม่กับครอบครัวบ้างไอ้ฝันเห็นบักกุ้งไอ้สิซื้อเก้าหนึ่งเอาก็สิซื้อเก้าหนึ่งเอากับกุ้งเน่าเด้เถอะเนาะ เป็นไหนว่าเมื่อละเมื่อว่างเศร้านี่ฝันเห็นงูเห่า
อืม
อืม
ออกลูกพร้อม
อืม
ว่าอยู่เฮียนแม่แต่ผมโมโหว่ามันแปลว่าอย่างตั้งงูเนี่ยก็จะบ่เก่าบ่งูใหญ่
บ้านเลขที่ค่ะ
อืม
กลับเห็นงูเห่า
บ้านเลขที่ครับ
บ้านเลขที่
ครับ
บ้านเลขที่เหรอ
มันเลขที่ยายบ่
อ่า
อืม
ยายบ่มีมันเลขที่
ฟังอาจารย์
อ้าว
แล้วมีบ้านเลขที่
ยายอยู่น้ำปูอยู่น้ำหนึ่งหกหกนี่
หนึ่งหกหกอ๋อหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งหกหก
อ้าวก็ตัว
โอ
หกหก
เดียวกัน
้
นั่นเอาอีกแล้วเด้ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเขาได้เลขเงี้ยไอ้เลขของเนี่ย
อ่ะ มีคนถามว่าเลขที่ที่นี้คืออะไรเนาะหนึ่งหกหกนะหนึ่งหกหก
เหมือนเหมือนงวดนั้นแบบศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์บ่มันว่าไม่คู่หัวหายกับเตะเขาศูนย์
เออ
เออ
โอ้ยหนึ่งหกหกนะครับเด้อ
หนึ่งหกหก
ก็ศูนย์เก้าค่ะ
แต่ว่า
เอาล่ะ
ฝันเห็นงูเห่าเข้าบ้าน
ก็งวดนี้ถ้าชอบ ชอบที่สุดเลยก็คงเป็นเก้าหนึ่งกับเก้าสามผมก็เลยเอาร่วมกันเป็นหนึ่งเก้าสามแล้วถ้าใครได้ดูในเพจมันเป็นเลขบ้านใหม่ผมหนึ่งเก้าสามหมู่แปดนะ
ถูกต้อง
แต่มันอยู่ในชุดนี้เหมือนเก้านี่กะเอาห้าแสนเปอร์เซ็นต์บ่ครับอยากว่าล้านก็บ่กล้าว่าดอก ห้าแสนเก้าสองล้านเปอร์เซ็นต์บอกให้กี่ถึงได้ครับ คือยังงวดก่อนแต่งวดก่อนนี่ก็ถือได้ว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์ศูนย์เท่ากับกลับมาอยู่
อาจารย์
อ่าบ่แม่นหายลิบไปเลยครับ
ห้า
กะ แต่งวดนี้ผมคิดว่าผม
งู หนึ่งหกหก
มั่นใจมีความรู้สึกดีกว่าทุกงวดเพราะงวดที่มันดังมากมันกดดันเขาบ่ได้มานั่งสบายจังสิได้ตอนมันดังอ่ะพูดแล้วคนแย่กันว่าสั่นแต่งวดนี้กับผู้ได้คัดคนแล้วเหลือแต่เฮาถือเลขจักถือบ่ถือเฮาก็มาคือเก่าเฮาตาท่าเฮายังมีความหวังแม่นบ่ล่ะครับย้อนเฮาลำบากแล้วเฮาเลยอยากเบิดหนี้แม่นบ่ล่ะก็เอาอาจารย์อวยพรให้ถึงรางวัลที่หนึ่งเบิดหนี้เด้อ
สาธุ เอาภาษาธุแล้วสาธุ
แต่ของเฮาก็ถือมาแล้วตั้งแต่ อ่าหนึ่งกรกฎาคมนี่เป็นงวดแรกของเรางวดนั้นผมให้ถ้าใครติดตามหกศูนย์ห้าเลขออกงวดนั้นหกศูนย์ห้าสามตัวตรงอ่าแล้วก็ยาวเลยงวดที่หกกรกฎาคมผมก็ให้สามศูนย์ แล้วมาดังๆนี่ก็มา อ่าหนึ่งตุลาอย่างเงี้ยที่มันดังมีศูนย์สองมีสี่หกมีหกสี่นี่มันดังเยี่ยงกันเลยแล้วก็เป็นงวดสี่สี่หกที่ดังที่สุด แล้วก็มาแบบศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์นี่ล่ะ
ใช่ ที่
มี
อ่า
ออกเลข
จัดมันออกเก้าหาหนึ่งงวดนั่น
อ่ะ
อยากกระล่างหกสามเรียบร้อยเลยสำนักอาจารย์นอตตี้แต่งวดเมื่อกี้ดีศูนย์ช่วยชีวิต ยังมีศูนย์อยู่แล้วก็ธูปเรายังแต่ธูป
กลับหัว
ผมไม่ได้เขียนให้เพราะผมยกในคลิปว่าผู้ใดเห็นกะจังแต่ว่ามีบุญครับอ่า ส่วนตัวก็บ่ได้เขียนให้แต่ว่ากับเขารูดศูนย์อยู่แต่งวดนี้ผู้ใดว่ามักเก้าหาได้บ่มันได้หมดเพราะว่าในธูปนี่เขาไปตัดเลนได้อ่าเขาไปตัดเลนได้ เลขก็จะมีอยู่อย่างนี้แหละมีเลขธูปกับเลขตัวเองแต่ว่างวดนี้เลขจะน้อยลงเพราะว่าเลขธูปมันดันมาตรงกับ เลขชุดตัวเอง
เลขชุดอ่า
ซึ่งตรงแล้วปูว่ามีเก่ามันก็ต้องมีเหมือน
อืม
งวดก่อนผมบอกพี่อ๋อว่าจุดธูปได้สามหกศูนย์เนาะ
ครับ
ปู่บอกว่ามีศูนย์เห็นไหมอ่า
อ่า
แต่งวดนี้
พันเก้า
อ่า
เราต้องกลับหัวหกหนึ่งไหมนี่
<laughs>
เอาอีกแล้ว
อ่ะ
จะจะหลายตัว
ไม่ไม่ผม
แล้วแต่ดวง
กลับดูกลับดูกลับ
ผมกลับเอง
ค่ะ
ดูครับ
ส่วนตัวผมจะ
อ่า
กลับดู
กลับเอง
แล้วแต่ดวงแล้วแต่ดวง
เนาะพิจารณาเนาะ
ครับพิจารณาเอา
จุดได้
แม่นครับเมื่อนี้กะที่จริงจะจะไปงานต่อกับ
ห้า หนึ่งเก้า
อันแล้วแต่ที่แห่เด้อยังไปกันเนาะ พูดตอนนี้
อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้จบก่อนนะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ
ครับเมื่อกี้ก็ไปวัด ไปวัดว่าสิไปลงทาน